ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจ
ก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาดูสิครับ ไปถึงไหนอย่างไร เพราะว่าเราก็ได้ทำการ ห่อด้วย นี่ห่อด้วย ถุงปุ๋ย <laughs> ประหยัดประหยัด ยุคประหยัด อย่าลงทุนเยอะนะครับท่านผู้ชม ตัดนะ ตัดก้นพอ นี่พอดีแหละเดี๋ยวแก่จัดโอ้โหนี่ลูกร่วง เดี๋ยวแก่จัดมานี่ก็เปื่อยพอดีนะท่านผู้ชม นะครับโอ้ย นี่ นี่คือไม่ร่วง ไม่ร่วงอยู่นี่ <laughs> โอ้ลูกกำลังโตเลยท่านผู้ชม นี่สายพันธุ์ SK1 ท่านผู้ชมครับนะ ให้ดู SK1 สายพันธุ์นี้ SK1 ลูกก็ใหญ่ขึ้นมายังไม่แก่จัด นี่แหละครับท่านผู้ชม สายพันธุ์นี้เนี่ย ผมนี่ชิมตั้งแต่ลูกอ่อนๆเลยเล็กๆตอนนี้ก็โตขึ้นมาแล้วนี่ยังโตไม่สุดนะยังโตไม่สุด ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้เลย <laughs> ชิม มันต้องอย่างนี้สิ ยังอ่อนอยู่เลยเม็ดอ่อนอยู่เลย ยังโตได้อีกเยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ปุ๋ยมั่ง ยังโตได้อีก นะครับนี่ฮะ โอ้โหสีเหลืองนวลหวานกรอบอร่อยแน่นอน เนี่ย กำลังโตกำลังโตนะครับท่านผู้ชมครับ กำลังโตกำลังโตลูกกำลังได้เลยโอ้ยดีนะครับเนี่ยไม่ฝาดไม่ฝาด เริ่มจะให้ความหวานเราแล้วนี่ครับสายพันธุ์ดีมันต้องอย่างนี้ นะสายพันธุ์ดีต้องอย่างนี้นะครับ เปิด อากาศให้เชอให้ได้รับอากาศซะหน่อยนะ อ่ะ ปิด ปิดไว้ นะครับ ฮะ โชยเอา ร่วงก็ร่วงไปเหลือก็โตต่อนะ
สวัสดีครับคุณวิเชียรวันนี้มันเริ่มเข้าสีแล้ววันนี้วันที่ 28 เมษายน 2567 เริ่มมีสีสันแดงขึ้นมาแล้ว ดูโอ้ กี่เซนวะเนี่ย5 เซนแล้ว5 เซนปะดูเนี่ย ใช่ไหมวันนี้ 5 เซนแล้วเนี่ย ยังไม่ออกแดงเลยเนี่ย5 เซนแล้วเนี่ย5 เซน แต่ละลูกเนี่ย5 เซน
ตามสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมนะลูกสีแดงๆยาวๆใหญ่ๆนี่นะครับความหวานนี่หวานกรอบเลยหวานกรอบฉ่ำเลยท่านผู้ชมอร่อยมากอร่อยมากนะ ลูกใหญ่อร่อยหวานกรอบนะท่านผู้ชมนะเห็นไกลๆก็สวยเลย <laughs> ดึงดูดใจนะครับดึงดูดใจเลยนะที่สำคัญนะสายพันธุ์เนี่ยโตเร็ว โตเร็วจริงๆนะครับโตเร็วแล้วก็ออกลูกเร็วเห็นไหมฮะนี่ขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับใหญ่ขนาดไหนดูเอาเองเถอะดูเอาเองดูเอาเอง <laughs> ตัดสินใจดูได้ตัวท่านเองนะครับหลายท่านได้ชิมกันแล้วก็เอาเมล็ดเพาะเองเลยนะไม่ต้องรอคอยผมนี่เห็นไหม นะครับสีแดงสดใส นะครับลูกใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยเลยฉ่ำเลยท่านผู้ชมนะครับช่ำๆกันเลยแหมสมัยนี้ศัพท์คำว่าฉ่ำนี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าหวานฉ่ำของเรานะครับนี่วัดให้เห็นเนี่ย5 เซนครึ่งนะท่านผู้ชมนะครับผมนำเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ท่านเห็นเลยเนี่ยนะ5 เซนครึ่งเนี่ยขนาดความยาวของเขานะครับแล้วความอ้วนของเขานี่4 เซน ว่าวัดความอ้วนให้เห็นแล้วตอนหลังมาผมมีเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> วัดเพิ่มเติม4 เซนนะท่านผู้ชมนะครับนี่ของดีท่านผู้ชมต้องปลูกต้องปลูกปลูกกันไว้เลยท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ผิดหวังแน่แท้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ได้ผ่านพ้นกันไป กับกิจกรรมโปรพิเศษนะ ที่ผมจัดให้ท่านไป ในราคาต้นละ 1,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดเพื่อขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาติดตามกันมานะครับหลายท่านหลายคนท่านติดตามมาแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ ในวาระที่ผ่านมาแม่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับท่านก็เลยตัดสินใจได้โปรโมชั่นนี้ไปก็ไม่เยอะครับไม่กี่ท่านนะ ที่ท่านได้กรุณาตัดสินใจซื้อกันไปนะครับก็ได้ต้นละ 1,000 บาทนะครับนะ ต่อไปขอเข้าสู่ สภาวะปกติก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ยิ่งนานวันก็ยิ่งโต ยิ่งนานวันก็ยิ่งใหญ่ยิ่งนานวันก็ยิ่งเข้าใกล้ การที่ท่านจะได้ผลผลิตนะจะได้ลูก อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆสีแดงใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยไม่เหมือนใครนะครับท่านผู้ชมครับนะ อ้าว ราคาเดิมกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติของ ทางสถานี <laughs> รายการปกตินะครับ ต้นเท่านี้ ไซส์เท่านี้ซึ่งก็นับวันยิ่งจะใหญ่ยิ่งจะโตโอ้โหโอ้โห ไปทุกวันนะครับ นะ โอ้ยหักเลย หักเลย คนละต้นอันนี้ต้นที่ยังไม่ได้ส่งตรวจ DNA คอหักเลยเสียดายจัง ต้นสวยๆแท้ๆ นะครับ นะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ นะครับ ก็ รากเขาเดินเยอะนะท่านผู้ชมนะ นี่ รากเขายิ่งเดินเยอะนะครับ ก็เลยต้อง ดึงกันยากซะหน่อย นี่ รุ่นนี้แหละท่านผู้ชมครับ รุ่นต้นใหญ่ต้น โตโอ้โหสวยงามขนาดนี้แหละ ไปขนาดนี้กันแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาที่ต้นขนาดนี้กันแล้ว นี่ ใหญ่โตเลย นะ งดงามสวยงามรากก็ยาว รากก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่ต้นก็สวย เริ่มแตกหนามแล้วด้วยนะครับนี่ฮะ V32 นะครับท่านผู้ชมครับนะ ปีหนึ่งพอดีใช่ไหมยังไม่ถึงดิเกือบจะปีหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าต้นใหญ่ไวมากเพราะว่า ได้อาหารดี นะ ได้อาหารดีได้อาหารดีดูแลดี นะครับให้น้ำให้ท่าตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วยละโอ้โหเขียวปีเลยท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเขียวปีเลยต้นใหญ่ต้นสวยเลยนะ นี่จัดให้ท่านไป วางไว้ นะครับ นี่ฮะ ต้นใหญ่ต้นสวยต้นโตโอ้โห นะ จัดไปจัดไป ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับ ต้นใหญ่เลยแหละ นะฮะ ต้นใหญ่เลยล่ะครับ ให้ท่านได้ดูได้เห็นกันไปนะ นี่ฮะ บางคนถามเอ๊ะทำไมไม่แพนกล้องวะ มือกำลังจับเสียมอยู่ <laughs> มือกำลังจับเสียมอยู่นะผู้ชม เดี๋ยวเอาไปให้ดูเดี๋ยวเอาไปให้ดูนะ ให้ความเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นกับพวกเราเถอะ นี่ท่านผู้ชม นี่ นี่ โอ้โหต้องดูแลรากอย่างดีเลย นะครับ ต้องดูแล รากอย่างดี นะ เข้าสู่ราคาเดิมนะท่านผู้ชมนะ ต้นละ 1,500 บาทต้นตัวเมียนะครับ ส่งตรวจ DNA ชัดเจนเรียบร้อยต้นสวยต้นงามใหญ่ ขนาดนี้แหละท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ฮะ รากเดินรากยาวรากเดิน ต้นสวยต้นใหญ่ใบโอ้โหนี่ ให้ได้เห็นกันเลยนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย นะครับ ส่งตรวจ DNA ให้ได้รู้เพศเป็นที่เรียบร้อย ต้นสวยงาม ชัดเจนนะครับ นี่ จะล้มนะ นี่แหละท่านผู้ชม นะ กำลังสวย <laughs> ยิ่งระยะเวลาเดินทางไปอีกเนี่ย ต้นยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่มีเล็กลงแหละ นะยิ่งนานวันยิ่งโตขึ้น นานวันยิ่งโตขึ้น นะท่านก็รีบตัดสินใจก็เลยนะ รีบตัดสินใจกันไป นะครับจะได้ นำไปปลูกนี่ไม่นานแหละท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยโอ้ย หนามปักมือเลยนี่ นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆเลยกำลังดีเลย ตอนนี้ฝนกำลังมานี่จัดไปเลยท่านผู้ชมครับ ฝนกำลังมาแบบนี้ก็จัดไปเลยนะ ให้ท่านได้ปลูกกันเลยนะครับต้นละ 1,500 บาทฟรีค่าส่งนะครับ ส่วนสั่งมาหลายๆต้นเดี๋ยวอยากได้ตัวผู้เดี๋ยวก็จัดแถมให้ไปนะจัดแถมให้ไปเลยนะครับนี่ฮะ V32 ต้นใหญ่ต้นสวยขนาดนี้โอ้ยยุง โอ้โหยุง ไม่เข้าท่าซะแล้วยุงเนี่ยนะครับเอ้าท่านผู้ชมครับจัดกันมา ให้ท่านได้เห็นกันไปรีบกันไปเลยนะครับ นี่คือสายพันธุ์ที่ดีที่สุดที่กระผมมีอยู่ มั่นใจ ไม่ฝาดตั้งแต่ลูกอ่อนนะครับ แล้วก็หวานกรอบอร่อยเลยนะครับนี่สายพันธุ์ดี V32 โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้วเข้าร่มดีกว่าท่านผู้ชมครับเชิญครับเชิญครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย
จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชมทิวทัศน์แมกไม้สายลมชื่นชมธรรมชาติเพลินตาชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหาพักผ่อนสุขสมอุราเรามาเที่ยวไทยด้วยกัน
วัดวาอารามงามล้ำสถาปัตยกรรมวิไลช่ำชื่นวิวสวยน้ำใสมรดกของไทยม ครันรอยยิ้มที่ยังลือนามคือยิ้มสยามเรานั้น
เมืองไทยดุจแดนสวรรค์เชิญท่องเที่ยวกันเพลินใจ ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย มาเรามาเที่ยวไทยชิงฉับรับไม้สนุกสนานปรบมือให้เสียงสนั่นปรบมือให้เสียงสนั่นเคาะกลองดังลั่น สามชาติทันที เที่ยวไทยภายในประเทศ ช่วยเศรษฐกิจผกผัน โลกทัศน์เปิดกว้างสารพัน อนุรักษ์ประเพณีโบราณจูงมือบุตรฉุดมือลานท่องเที่ยวกันทั่วไทย